สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกับพวกเรา Box to Box อีกครั้งนะครับ กับรายการ
แทงบอลปะ
ทะลุช่องด้วยดิแทงบอลทะลุช่อง
อ๋อ ชื่อรายการว่าแทงบอล
ทะลุช่อง
เราเน้นแทงบอลไง
ไม่ไม่เราเราเน้นมึงต้องไปด้วยกันมึงอย่าแยกเลย
แล้วทำไมชื่อนี้รายการอ่า
Box to Box นี่คือกองกลางเราก็ชอบการจ่ายบอลแบบแทงทะลุช่องไง
อ่า
ซึ่งเราไม่รู้ว่าจะใช้ชื่อรายการอะไรดี อันนี้ก็คือตอบโจทย์ของความเป็นเรา
ความเป็นมิดฟิลด์
และที่สำคัญคือ
และ คือ
ลูกค้าเรายัดเข้
มา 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 ต้องมา
ลูกค้าเราวันนี้เขาจะมาพูดเกี่ยวกับอะไรครับผม
พูดเรื่องอะไรนะ
แฟนตาซีไง
อ๋อ
โอ้โห
ใช่ใช่ใช่การกลับมาครั้งนี้ครับ กลับมาพร้อมกับกิจกรรมเดิมแฟนตาซี แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือของรางวัลครับผม คุณเติ้ล
ใช่ วันนี้เนี่ยเราจะมาพร้อมกับเงินจำนวนกี่หลักอะ แปดหลักแปดหลักเงิน
แปดหลัก
หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้าน
พระเจ้า รวมแล้วทั้งหมด
สามสิบห้าล้านบาท
สามสิบห้าล้านบาท
เอ้ยมึงตกใจไปปะเนี่ย
เหรอ
สามสิบห้าล้านบาทเนี่ยคือเงินรางวัลทั้งหมดนะครับของเกมนี้
ครับผม
คุณอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันปลายปีหรือเปล่าได้สามสิบห้าล้านทีเดียวไม่ใช่
อ่า อ่า
คือระหว่างทางที่คุณเล่นไปเรื่อยเนี่ยระหว่างวีคระหว่างเดือนเขาจะมีการแจกของรางวัลให้ด้วยผู้จัดการที่ยอดเยี่ยมใครได้คะแนนเยอะที่สุด
อืม อ่า อืม อ่าแต่ละเดือนนักเตะยอดเยี่ยมเขาจะมีถ้าสมมติว่าเราไปแอบทายว่าเออเดือนนี้ใครจะได้รางวัลนักเตะนั้นแล้วทายถูกเนี่ยเขาก็จะมีรางวัลยิบย่อยให้ระหว่างทัวร์นาเมนต์ก็นอกเหนือจากรางวัลใหญ่เนี่ยแต่ละคนก็ต้องบอกว่ามีสิทธิ์ลุ้นรางวัลได้ทุกคนเลย
อะไรเงี้ยเขาจะมี ใช่ พูดมาตั้งนานแล้วเรายังไม่รู้เลยว่าลูกค้าเราคือใครพูดชื่อเขาก่อนไหม
อืม ลูก ลูกค้าของเราคือ ดับเบิลยู แปดแปด ใช่ไหม
ลูกค้าของเรานะครับคือ ดับเบิลยู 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 ดอท แฟนตาซีที
Fantasy ที
เอชดอทคอม
เอชอ่า
โอ้โห
เมื่อกี้มันมุกไง เป็นแก๊กเป็นแก๊ก
มุกมึงจริงมากกูบอกเลยตอนเนี้ย นั่นก็คือสิ่งที่พวกเรากลับมากับเกมแฟนตาซี
ลูกค้าของเราอ่า
กับลูกค้าของเราและเงินรางวัลที่ยิ่งใหญ่มาก
ต้องขอขอบคุณคุณลูกค้าอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับเขาเห็นขึ้นไปขอบคุณ
โอ้โห <laughs> ไม่ได้เลย ไหนยังไงยังไง
ขึ้นไปขอบคุณดีๆเลย
โอ้โห แม่
วิธีการเข้าสมัครเราเป็นยังไง
ก็เดี๋ยวเราจะมีในคลิปนี้นะ อยากให้ติดตามให้จบ เราจะอธิบายตั้งแต่การสมัครรวมไปถึงการจัดตัวผู้เล่น หลังจากที่ใครอาจจะเคยเล่นแล้ว แต่สำหรับคนที่ครั้งแรกเราจะมาบอกทริคแล้ววันนี้เรามีทริค เราจะเล่นด้วย
อืม
เราจะสมัครทีมของเราแล้วก็จะมาเลือกตัวให้ดูว่าจะมีการเลือกตัวอะไรยังไง เดี๋ยวเราจะอธิบายให้อย่างจัดเต็มเลย
ครับแล้วเดี๋ยวไปดูกันรายละเอียดของคลิปนี้ไป
ไป
เฮ้ยแต่ว่าการจะได้เงินสามสิบห้าล้านฟรีๆ
อ่ะ
มันเป็นไปไม่ได้
แน่นอน
คุณต้องมีอะไรบ้างอย่างเดียวนะครับที่คุณต้องมี
คือ
คือเงินยี่สิบห้ายูโร
ตกเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ แปดถึงเก้าร้อย บาท
ใช่คุณ
นั่นคือค่าสมัคร
ใช่ใช่ใช่
ของการที่จะร่วมลีกของ Fantasy ที เอช ในครั้งนี้
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเข้าสมัครเกมนี้คุณต้องกำเงินยี่สิบห้ายูโรเนี่ยแปดร้อย
อ่า
เก้าร้อยบาทถ้าเทียบกับที่ไปเที่ยวอ่ะ
ฟรี
เฮ้ยใครจะเอ้ยไม่ถามใครจ่ายดีกว่าไม่เอาดีกว่า
พูด <laughs> เฮ้ย เราต้องบอกเขาไว้ดิ
คือหลังจากที่คุณมีเตรียมเงินยี่สิบห้ายูโรแล้วเนี่ยเดี๋ยวพวกเราจะเข้าพาทุกคนไปดูว่ามันสมัครยังไงวิธีการเล่นเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเข้าไปดูในเว็บนี้เลยครับไปอ่ะเนี่ยอย่างที่เราเข้ามานะครับหน้าเว็บก็จะเป็น
อ่า เอ้ยปลดล็อกรหัสยังไงวะ
เฮ้ยกูไปแล้วอ่ะกูเลยไปแล้วอ่ะมึงมึงแบบทำเป็นเหมือนเราเปิดจริงๆดีวะ
อะไรนะ
อ่ะ
อ่า <laughs> เปิดจริงๆได้ไง
การการเข้าการเข้าหน้าเว็บครับเราก็เข้าไปที่เว็บ
fantasy th dot com
ใช่แล้วก็เนี่ยจะขึ้นมาอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวเรา
อ่ะ จะมีหน้าเว็บขึ้น
อ่ะก็สมัครประมาณนี้
ปึ๊บ ให้เรากดตรงคำว่าแฟนตาซีตรงนั้นเลยฮะ ไปที่หน้าหลักกดร่วมสนุก หลังจากที่เข้าหน้าล็อบบี้กันมาแล้วก็เลือกอันนี้เลยอันแรก ตอนนี้ครับเรามาอยู่กันที่หน้าของการเลือกตัวผู้เล่นแน่นอนว่าหลังจากที่เราอธิบายทุกคนฟังเนี่ยเราก็แอบทำทีมของเราหนึ่งทีมจ่ายค่าสมัครไปแล้วยี่สิบห้ายูโรแล้วก็เดี๋ยวจะเอาทีมของเราเนี่ยส่งเข้าไปประกวดกับทุกๆคนด้วย
ใช่ท่านให้เรามา
อ่า
เราให้ท่านกลับไป
โอเค
ขอบคุณอีกครั้งครับ
แฟนตาซี ที เอส ครับผมขอบคุณมากครับผม
ครับนั่นแหละแต่ว่าถ้ามันจะเล่นง่ายๆเนี่ยเราจะ
อ่ะโดยที่ มันก็ไม่ใช่ box to box
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราจะมีกติกาของพวกเราเองก็คือ
อ่า ทำให้มันทำอย่าหาทำ
เราจะจับฉลากยี่สิบทีมในพรีเมียร์ลีกต่อหนึ่งตำแหน่งเท่านั้น
เราจะ แล้วก็เลือกตัวผู้เล่นจากแต่ละทีมเนี่ยคนเดียว
สมมุติกองหน้าคุณใช้มาซิยาว
อ่าจากแมนยู
จากแมนยูหลังจากนั้นเนี่ยอีกที่เหลือสิบเจ็ดตัวผู้เล่นเนี่ยคุณจะไม่มีสิทธิ์จะเป็นผู้เล่นแมนยูได้อีกแล้ว
อ่า
ถามว่าทำทำไม
นั่นเลยสิ
ไม่รู้เหมือนกัน แต่
ไม่แต่ต้องบอกว่าเกมจริงๆเนี่ยคุณสามารถที่จะเลือกตัวผู้เล่นได้มากกว่าหนึ่งคนนะจากจากแต่ละทีมอ่ะ
เออ ใช่สามคนจากหนึ่งทีมอันนี้คือสูงสุดนะด้วยงบประมาณที่เขาจัดตั้งให้มาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเข้าเล่นเกมเราจะจับฉลาก
ครับ
เดี๋ยวเราต้องขออะไรขออุปกรณ์พิเศษไหม
อ่ะเดี๋ยวขออุปกรณ์พิเศษ
เดี๋ยวผมจะเสกอุปกรณ์พิเศษมา
ว้าว มีลูกเล่นตลอดอุปกรณ์พิเศษนั่นคือ
หนึ่งสอง เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมึงโอ้โหมึงเบาอ่ะ
โอ้โห ไม่ถ้ามึงช็อตใหญ่ขนาดเนี้ยมึงของกูยังไงก็เบา
โอ้โหเบาโอเค
อ่ะ
ไม่ได้สำคัญเลย
ก็คือสลากที่เราบอกไว้อ่ะยี่สิบทีมอยู่ในนี้
สิ่งเดียวที่พวกเราสองคนจะขอก็คือเราขอเลือกตำแหน่งสมมุติว่าหนุ่มเลือกกองหลังมาเราก็จะหยิบทีมมาเราต้องเลือกกองหลังจากทีมนั้นมา
อ่ะ
เราจะเริ่มกันเลยไหม
งั้นไปเริ่มกันเลยเลย
ไปเดี๋ยวไป ไปไปเริ่ม
อะไรของกูเนี่ย
เอาอีกทีเอาอีกทีเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ
อ่ะใครที่คุ้นเคยอยู่แล้วก็ก็เหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง
มาเริ่มที่ตำแหน่งแรกไหม
อ่ะ
อ่ะคุณให้ผมให้คุณเลือกก่อนเลย
คนเลือกตำแหน่งอีกคนนึงจะเป็นคน
จับ
จับทีมคนแรกครับขอเริ่มที่กองกลางแล้วกันเรา box to box
ไป เอา กองกลางเหรอโอเคเอาโอเคเอากองกลางก่อนนะ
เมาส์คุณชี้สู่หน้าแล้ว
โอเค
อ่ะกองกลางคนแรก
งั้นเดี๋ยว กองกลางคนแรกนะครับจะมาจากทีม
ตราด เอฟ ซี นั่นเอง
มันมันไทยลีกนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับนี่นะครับกองกลางคนแรกนิวคาสเซิลคุณเปิดเลยนิวคาสเซิลมีใครบ้างกองกลาง
อ่ะเราก็ต้องมาที่ <coughs> ทีมตรงนี้เราไปที่
นิวคาสเซิล
นิวคาสเซิล ก็จะขึ้นมาเพียบเลยตรงนี้
ล่าสุดผมเห็นนะเจฟเฮลิกมีประตูมีสกอร์ด้วย
แมตช์ <laughs> ที่เราถ่ายเนี่ยพรีเมียร์ลีกเตะไปแมตช์เดียว
ใช่
แหม <laughs> เจฟเพนดิก เอ่อดูจากตัวราคาด้วยเราต้องดูราคาประกอบ เพราะมีผลในในตอนตัวท้ายๆ
ใช่ใช่ใช่จะลำบากคนอื่นเขานะ
อามิรอนนี่ผมชอบส่วนตัว
อืมไลออนเฟเซอร์น่าสนใจนะไลออนเฟเซอร์
แต่ อ่ะยิงจุดโทษในคาราบาวคัพมา
ใช่ เขายังเป็นคาราบาวครับอยู่หรือเปล่า
อ่ะคุณคุณต้องเลือกไงคุณต้องเลือก
<laughs> มึงเป็นคนเลือกตำแหน่งมึงต้องเลือกตัวผู้เล่น
อ้าวเหรอ
เออ
อ่ะงั้นขอชี้ชัดไปเลยที่ <laughs> อัตซูไม่ใช่
<laughs> อาสูไม่ลง
โอ้โอกาสลงน้อยมากก็เป็นทางด้านของ เฟเซอร์แล้วกัน
โอเค น่ารักน่ารัก
ถือว่า ค่าตัวนี้เป็นอันดับสองของกองกลางนิวคาสเซิลนะหก
อืม
หก เอ็ม หกล้าน
อืม
ก็ไปแล้ว <laughs> กับกองกลางหนึ่งตัวแรกไรอันเฟรเซอร์
โอเคตากูขอเลือกก่อนบ้าง
คนที่สอง
ขอเป็น ประตูขอเลือกประตูเลย
เนี่ยนะ
เลือกประตูเลยฉีกไปเป็นเลือกประตูก่อนเลย
เป็นประตูตัวจริงหรือประตูตัวสำรอง
เดี๋ยวมันสลับได้โอ๊ยอะไรเนี่ย มา
อ่ะ
จับฉลากมา
ผู้รักษาประตูของไอเติ้ลจะได้เลือกจากทีม
ทั้งหมดทั้งมวลก็คือทีมเราแหละ
<laughs> ลิเวอร์พูล
ประตูลิเวอร์พูลเหรอ เอาเป็นอาริซองแหละมันเป็นใครไม่ได้เลย
อ่ะ
ต้องอาริซองประตู
อีกหกล้าน <laughs> ไปก่อน
เหลือเชื่อว่ะ
ถือว่าเป็นนายประตูที่ค่าตัวแพงที่สุดในเกมนะ
โอ๊ย ก็ก็แพงสุดอะเพราะว่า
เรทเดียวกับมีเอเดซอนของซิตี้
ใช่เพราะว่ากองหลังเขาเสียประตูยากด้วยนะหนึ่งนะ
เดเคอาร์ ห้าจุดห้า เอง
ใช่อะมา
<laughs> แต่เราก็ถือว่าเฮงมากจับได้ประตูลิเวอร์พูลเนี่ย
โอเคมา
คนที่สามตากูเลือกไปที่กองหลัง
โอเคเดี๋ยวหยิบให้
อ่าเอาแผงละตัวแผงละตัวก่อน
กองหลังนะครับคุณหนุ่ม
ชี้ไปที่
ได้เลือกกองหลังจากทีมเบอร์ลี่ครับเบอร์ลี่นะครับ
อ๋อเบอร์ลี่ <laughs> เบอร์ลี่เมื่อกี้เจฟเฮนดิกนึกว่าอยู่ทีมเก่าอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เบอร์ลี่ครับ
หลายตัวน่าสนใจนะ
นำมาโดยเจมส์ทาคอฟสกี้กัปตันทีมก็มีข่าวย้ายย้ายอยู่นะดูดีๆนะ
ทุกคนก็ต้องคอยดูนะครับตอนนี้ตลาดยังไม่ปิดอ่ะใช่ป่ะ
อ่า trick นะครับอันนี้แนะนำอยากจะเลือกฟูลแบ็กคือมันไม่ต้องเซนเตอร์แบ็กเป็นตำแหน่งตำแหน่งเหมือนที่จัดทีมอ่ะ
อืม
เราสามารถที่จะเลือกฟูลแบ็กมาเพราะฟูลแบ็กเนี่ยสามารถที่จะทำคะแนนจากแอสซิสต์ได้
ใช่แล้วเวลาปีกเร็วๆนะทีมอื่นเวลาเขาวิ่งแสกกระชากนะแล้วเขาไปดึงโดนใบเหลืองใบแดงก็มีโอกาสเสียคะแนนไง
อ๋อ trick trick มึง
ทิก
trick มึงไอ้ trick กูแล้วแต่จะคิดละกัน
ทิก โอเค
แต่หนึ่งคนที่น่าสนใจเลยคือเอริกปีเตอร์
อ๋อนี่เป็นตัวเก่าของสโต๊กก็ป่ะ
อ่า
ใช่ไหมแบ็กซ้าย
ย้ายอยู่กับเบอร์ลี่แล้วก็ยึดตำแหน่งแบ็กซ้ายต่อเนื่อง
น่าสนใจ
ขอเลือกไปที่เอริกปีเตอร์ครับจากเบอร์ลี่คนที่สามของเรา
โอเค
ต่อเนื่องกันเลย
ผมขอเลือกศูนย์หน้าแล้วกันนะ
ครับผมและศูนย์หน้าตัวหลักของเราจะมาจากทีมคริสตัลพาเลส เฮ้ยทำไมมือบอลทำไม
หน้าตัวใหม่ คริสตัลพาเลซเนี่ยเพิ่งได้ศูนย์หน้าตัวใหม่มามิชชี่บัชชัวยี่ซึ่งราคาแค่ห้าผมมองว่าบัชชัวยี่อ่ะจะเป็นเป็นส่วนเติมเต็มเพราะฉะนั้นผมเลือกบัชชัวยี่เลยอ่ะเลือกมา
เอ
มึงไป่เลือกอย่างอื่นบ้างนะกองกลางกูขอเลือกบ้าง
อ กองหลังอะกองหลังเอ้ยกูเอ้ยกองหน้ากองหน้าอีกคนเดียว
โอเคกองหน้า
กองหน้าอีกคนหนึ่งมาจากทีมแพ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 ม
อาร์เซนอลนะครับกองหน้าหูย
เอาให้ตาลายเอาให้มันมือเอาให้มันมืออย่างแค่มีอยู่สามตัว
กองหน้าอาร์เซนอลกองหน้าอาร์เซนอล ก็มีตอนนี้ที่มีเห็นก็คือโอบาเมยองก็คือถ้ามึงเลือกสิบเอ็ดล้านไปกูก็ลำบากเลยแหละมา
แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าผลงานค่อนข้างที่จะมีโอกาสที่จะทำประตูได้
แล้วลากาเซ็ตลากาเซ็ตเขาก็ยิงประตูนะ
ที่ที่โอบาเมยองครับ
โอเคครับ
เพิ่งต่อสัญญาไปแล้วก็เชื่อว่าจะมีความมั่นใจแล้วก็เป็นกำลังหลักให้กับทีมได้
ถือว่าเลือกได้ดี
ตำแหน่งต่อไป
อ่ะ ขอเลือกกองกลาง
กองกลางครับและคนคนนั้นเขาจะมาจากทีม เวสต์บรอม
เวสต์บอมกูไม่ได้เลือกแต่ละทีม
ถ้าสมมติกูไม่เปิดตัวผู้เล่นเนี่ยมึงสามารถนึกชื่อกองกลางเวสต์บรอมตอนนี้ได้ไหม
เจคลิเวอร์มอร์
โอ้โหยังอยู่อีกเหรอ
น่าจะอยู่นะ จำได้อะ
น้องใหม่ครับสำหรับกองกลางคนที่สองของเรา โอ้โห
โอ้ย
ดูจากช่องซ้ายตรงนี้
แมตต์ฟิลิปก็ถือว่าเป็นปีกที่ที่เล่นได้ดีนะ
แล้วก็อยู่กับทีมมานาน
แต่ที่จะเอาลงแน่ๆก็คือจะเป็นเจคลิเวอร์มอร์แต่ตอนนี้เห็นหนึ่งคนละที่ที่น่าสนใจคือทางด้านของเดียกาน่าเป็นกองกลางที่เขาเพิ่งซื้อมาจากเวสต์แฮม
อ่า อ่า เกรดี้เดียกาน่า
เอาเดียกาน่าดีกว่า
เอาเป็นเดียกาน่านะ
ใช่เพราะว่าเขาซื้อมาเขาต้องมีอะไรมีอะไรดีแหละ
อ่า
ราคาไม่ใช่ถูก
เอ่อ ตำแหน่งกองหลังครับ
โอเคกองหลังนะครับโอ้โหข้างหน้าเปิดมาแมนอะคือไม่อยู่ก็ซิตี้แค่นั้นเอง
เฮ้ย
ดอกเข้าแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอ
โอ้โห ทั้งบอลตอนช่วงต้นรายการนี่บอลแล้วนะ
แต่ตอนเนี้ย
ตอนนี้ไปโอ้โห
โทษทีโทษ
เต็มตัวเลยเนี่ย
กองหลังแบบแมนซิตี้
แล้วทำไมไม่ได้ซิตี้ในศูนย์หน้าตัวกลางตัวรุกอะไรอย่างเงี้ย
กองหลังจากแมนซิตี้คุณหนุ่มจะเลือกใครสำหรับกองหลังจากแมนซิตี้
เอ่อ ทางซ้ายมีซินเชนโก้ มีเบนจามินเมนดี้ โอกาส
ไคลวอลเกอร์
โอกาสลงเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกัน แต่ส่วนตัวนะ เอาจริงชอบคันเซโล แต่ไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่หรอกกูว่า
อืม ใช่ใช่ใช่
คายวอลเกอร์ฮะหกล้านปอนด์ก็
ต้องเลือกเขาแหละ
โอเคคายวอลเกอร์กองหลังอีกคนหนึ่งอ่ะ
อีกตำแหน่งผมขอเลือกกองกลางสักตำแหน่งได้ไหม
ได้
ขอเลือกกองกลางสักตำแหน่งเพราะเมื่อกี้ไม่ได้เลือกกองกลางที่แบบตัวชอบเลยอะนะ
เดียกาน่าไง
เลือกกองกลางไง โอเคมาผมได้กองกลางจากทีมอะไรครับคุณหนุ่ม
และ กองกลาง อุ้ย
ทีมดี
น่าจะเป็นลูกรัก
ใคร
วูฟแฮมตันครับ
กองกลางจากวูฟแฮมตันนะครับตอนนี้ที่เห็น้นะน่าสนใจมีอดามาเตาเล่นะครับเปโดเนโต้นี่ก็ถือว่าน่าสนใจ
โอ ย อันนี้กองกลางจริงเหรอ คือถามว่าเล่นจริงๆอ่ะ
ตอนนี้เป็นวิงแบ็คฝั่งขวาละเพราะว่าแมตต์โดเฮอร์ตี้โดนโดนปล่อยไปละเขาโดนจับไปเล่นวิงแบ็คฝั่งขวา
อ่า แต่ช่วงท้ายฤดูกาลซีซั่นก่อนเล่นศูนย์หน้าคู่ลาอุยมิเนส
ผมขอเลือกอดามาเตาเล่แล้วกัน
อาดาม่า
ใช่เลือกอดามาเตาเล่
หกจุดห้า ล้าน มีโอกาสที่จะทำประตูหรือทำแอสซิสต์ให้เพื่อนได้
ใช่ไปคุณนุ่ม
ไปที่กองหลังอีกคนนึง
โอเคกองหลังนะครับ
จากทีม
เหลือเชื่อครับเป็นแอสตันวิลล่าครับโอ้โห
ไม่ต้องเลือกช้าแมตตี้แคชครับ นี่คือตัวใหม่ย้ายมาอยู่วิลล่าในปีนี้
ทำไมไม่เลือกไทรอนมิงอะ
มีโอกาสที่จะเสียประตู ต้องบอกว่ากองหลังจากทีมเล็กแมตตี้แคชครับฟูลแบ็กทางขวาก็หวังว่าจะมีแอสซงแอสซิสต์บ้างในฤดูกาลนี้
แต่แล้วแต่ แมตตี้แคส ผมขอเลือกกองหน้าเลย
อ่ะ
เมื่อกี้กองกลางมาทีแล้วไม่ไม่ได้ใจว่ะเอากองหน้าเลยแล้วกันไปแพงๆเลย
โอเค ต้องขอดีๆหน่อยวะเลสเตอร์ฮะ
โอ้โหศูนย์หน้าเลสเตอร์ไม่ต้องเป็นใครครับก็ต้องเป็นวาร์ดี้ครับ
ได้
สิบจุดห้า ถือว่าแพงแต่ว่าเขาดีที่สุดแล้ว
ก็ต้องไปครับ
ต้องไปเป็นเจมี่วาร์ดี้
อ่ะ ถึงตรงนี้ขอสรุปก่อนว่าเราใช้เงินไปกับศูนย์หน้าเยอะมาก
อืม
ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ล้านกับโอบาเมยองแล้วก็วาร์ดี้
อืม
อีกสองตำแหน่งตัวจริงไปต่อกันเลย ผมขอเลือกกองกลาง
โอเคคุณหนุ่มจะได้กองกลางจากทีมยูไนเต็ดอะยูไนเต็ดตอนนี้คือยูไนเต็ดละเรียบร้อยเชฟยูไนเต็ดครับ เป็นเชฟยูกองกลางเชฟยู
โอ้โห เฮ้ย มีตัวที่ชอบอยู่
เซนเดอร์เบิร์กเหรอ
ซันเดอร์เบิร์ก
อ้วกอ่ะ
กินโค้กกินโค้กมา
<laughs> โทษที
แซนเดอร์เบิร์กนี่ก็โดดเด่นอยู่ย้ายมาค่าตัวสถิติสโมสรคือที่เล็งไว้อะมีสามตัวนี้แหละโอกาสลงตัวจริงเนี่ยนอร์วูดน่าจะเยอะจอห์นลันสตรัมนี่ก็น่าจะเยอะ
แต่ซันเดอร์เบิร์กนี่นี่ดีนะชอบเหมือนกัน
เออ อ่ะขอเลือกไปที่ลันสตรัม
โอเค
จากตรงนี้
ผมเลือกประตูเลยจบจบไปผมขอเลือกประตู
และผู้รักษาประตูคนนั้น เอฟเวอร์ตันครับ
โอ้ยคุณรีบกดจอแดนพิกฟอร์ดเลยครับ
ราคาจะแพงไหมเนี่ย
ก็ต้องใช้ครับ
เอ้ย สี่จุดห้า
ถือว่าใช้ได้คุณหนุ่มเอาอะไร
กองหลังเอาก็ได้
โอเคกองหลัง
กองหลังของทีม
คุณหนุ่มได้กองหลังจากทีมไบรตันครับผม
เอ่อตอนนี้อัปเดตก่อนเราเหลืออีกสามตัว
ใช่
กับเงินยี่สิบสี่ล้าน แล้วที่เปิดมากองหลังไบรตันเนี่ยค่าตัวแพงสุดอยู่ที่ห้าล้านคือกัปตันทีมของเขาเลวิสดังก็แน่นอนว่าต้องเลือกอยู่แล้ว
เฮ้ยผมชอบแรมตี้มากอะ
<laughs> อ่ะแต่แลมตี้ก็เป็นวิงแบ็กทางขวา
คือเพิ่งได้มาจากเชลซีตัวเนี้ยเพิ่งซื้อขาดมา
เขาใช้แผนหลังสามด้วย
อ่าใช่ใช่
หลายๆเกม ทาริกแลมตี้ก็น่าสนใจอ่ะทาริกแลมตี้เปลี่ยนใจครับเลือกเป็นแลมตี้เด็กสิบเก้าคนนี้
อืม ขอเลือกกองกลางสุดท้ายละคือขอปังๆไปเลย
อ่ะและกองกลางของเขา
ตัวสุดท้ายนะครับ
ตั้นว่ะ <laughs> เสาตั้น โอ้เหลือเชื่อ
โอเคเปิดมาของกาแฟตัน
อ่ะมาที่กองกลางเซาแธมป์ตัน
นาธานเรดมอนครับผมไม่ต้องเยอะเอาแพงเอาที่แพงที่สุดเลย
ที่เหลือก็มีวัตเพาส์ที่น่าจะเป็นตัวจริงต่อเนื่อง
ใช่ใช่แล้วก็ทำผลงานมีลูกลูกตั้งเตะเขาอาจจะได้คะแนนจากลูกตั้งเตะนะ
อ่าแต่เลือกเลดมอนชอบส่วนตัวกูรู้แหละ
ใช่ใช่ชอบเรดมอน
และคนสุดท้ายครับจากทีมอะไรว่ามา
แม่งเชลซีก็ซื้อกันตูมตามตูมตามไม่ได้เลือกอยากได้แล้วนะ
เจ็บเจ็บ แมนยู
อ้าวแมนยูไปกองหลังสุดท้าย แล้วกองหลังแมนยูด้วย
อุตส่าห์แมนยู ดินเดเลิฟแม็กควายลูกชอบัมบิสก้าสีแดงก็อาจจะเป็นโอกาสลงน้อยหน่อย
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเราก็เลือกโอกาสลงเยอะๆแหละเพื่อจะได้มีคะแนนตัวสำรองก็สำคัญนะอย่าลืมขอลูกชอแล้วกัน
เออ โอเค
อ่ะนี่คือครบถ้วนทั้งหมด
สำหรับทีม Box to Box
และสิ่งสำคัญที่สุดในการเลือกทีมสำหรับร่วมสนุกในรายการ Fantasy ที เอช นี้คือพวกมึงจะต้องเลือกกัปตันทีมและรองกัปตันทีมของตัวเองไม่ฉะนั้นเนี่ยจะไม่สามารถเข้าร่วมในทัวร์นาเมนต์นี้ได้ก็ขอเลือกไปที่ปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองศูนย์หน้าอาร์เซนอลเป็นกัปตันทีมส่วนรองกัปตันนั้นให้เป็นหน้าที่ของเจมี่วาร์ดี้จากเลสเตอร์แทนครับ เหลือเชื่อ
ก็ประมาณนี้เราเหลือเงินอยู่อีกแปดล้านแล้วครับสำหรับในการทำทีมในวีคต่อไป
ไม่จำเป็นต้องทำตามเรานะฮะ
ใช่เราจะแก้ไขทีมไปเรื่อยเออค่อยๆแก้ไปทีละเปาะสองเปาะ
แล้วเดี๋ยวมาอัปเดต
แต่จะไม่มีการมาจับอย่างนี้แล้วนะ
ไม่เอานะ
คือเออที่เหลือคือของพวกของพวกกูเล่นบ้างนะ
ขอให้ลืมตาอ้าปากบ้าง
เออโอเคประมาณนี้สำหรับทีม
อ่ะ
Box to Box เอฟ ซี
อ่ะนั่นก็คือหน้าตาของทีมของเรา Box to Box เอฟ ซี ก็สิบห้าตัวผู้เล่นไม่ซ้ำไม่ซ้ำทีมอย่าหาทำ
อ่ะก็ประมาณนี้สำหรับทีมของพวกเรานะครับก็คือเพื่อนๆคนไหนที่สงสัยว่าการนับคะแนนเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนปกติแฟนตาซีทั่วไปเลยนะครับ
อืม
และถ้าใครยังมีเรื่องสงสัยอีกก็ติดตามข่าวสารได้ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท แฟนตาซีทีเอช ดอท คอม เดี๋ยวพวกเราจะขึ้นลิงก์ไว้ด้านล่างตรงนี้นะครับ
อ่ะหรือจะเป็น
ส่วนอันนี้คือ เป็นตัวเว็บไซต์แล้วมีอะไรอีก
มีไลน์แอด
อืม
สามารถที่จะเข้าไปพิมพ์ถามคำถามหรือสงสัยอะไรก็ถามเขาได้ที่ ดับเบิลยู w88 Chat แอดข้างหน้าด้วยนะ at w แปดแปด chat
อืมแล้วก็จะมี Facebook อีกวางแฟนเพจ Facebook นะครับให้ติดตามข่าวสารกันได้
ตามลิงก์ด้านล่างนี้เลย
ใช่ครับใครงงใครอะไรก็ไปถามเขาได้เลย
อ่ะ
สำหรับเงินรางวัลสามสิบห้าล้านเนี่ยพวกเราก็หวังอยู่ถ้าได้สามสิบห้าล้านมาสิ่งแรกที่คุณจะทำคุณทำอะไร
อย่างแรกที่จะทำมันต้องบอกว่าพี่จ่ายชัวร์ใช่ไหมซึ่งเขาบอกว่าเว็บนี้
เว็บนี้เนี่ยการันตีแน่นอนเขาทำเกมตรงแบบนี้ลักษณะแบบนี้ไม่ใช่แค่แฟนตาซีพรีเมียร์ลีกนะ
อืม
แฟนตาซีอื่นๆเนี่ยมีอีกทั้งบาสเกตบอลทั้งแฟนตาซีแบบมันมีแฟนตาซีเขาเรียกอะไรทั่วโลกอ่ะ
ที่ย้ำไปตอนแรกว่ารางวัลมันไม่ได้มีแค่สามสิบห้าล้านมันยังมีรางวัลเบี้ยบ้ายรายทางที่ว่าเอ่อแต่ละวีคแต่ละเดือนก็ไปลุ้นกันได้
อืม ใช่มีให้มีให้ลุ้นตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราก็เป็นหนึ่งในในคนที่ร่วมลุ้นกับพวกคุณแหละ
อ่า ไม่รู้สมัครไปแล้ว
ใช่เพราะฉะนั้นอยากเชิญทุกคนนะครับมาร่วมสนุกกัน
อืม
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีข้อสงสัยว่ามันอะไรยังไงพี่ตรงไหนบ้างคอมเมนต์ด้านล่างเดี๋ยวพวกเราจะคอยตอบนะครับแล้วก็หรือถ้าใครสงสัยจริงๆเราจะทำคลิป คิว แอนด์ เอ ให้ต่างหากโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้อีกครั้งนะครับสำคัญมากขอบคุณนะครับ
อ่า
ดับเบิลยู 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 ดอท แฟนตาซี ที เอช ดอทคอม
ที เอช
ขอบคุณมากครับโอเคฝากติดตามด้วยครับพวกเรา Box to Box ใครชอบคลิปแบบนี้กดไลค์ Subscribe กดแชร์รับรองว่าคลิปอื่นๆพวกเตะบอลพวกรีวิวรองเท้ายังอยู่กำลังเร่งลงให้อยู่
อ่า แล้วเรา นั่นก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ในการเปิดตัว Fantasy ที เอช ไป
ครับโอเคครับแทงบอลทะลุช่อง
เฮ้ยคนละช่องกันแล้วอีก